สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวน้อยบ้านนาอีกแล้วค่ะ วันนี้สาวน้อยบ้านนาจะนำเสนอผักสาบค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่าผักอีนูน แต่ละที่ก็เรียกไม่เหมือนกันค่ะ บ้านของพี่ๆน้องๆเรียกว่าอะไรคะ ที่บ้านปลูกไว้หนึ่งต้น กำลังเริ่มติดผลค่ะ ซื้อต้นพันธุ์มาจากเพจค่ะ เขาว่าเป็นพันธุ์ทวาย ออกผลตลอดปี ลองปลูกดูแล้วเป็นจริงๆอย่างเขาว่าค่ะ พ่อของสาวน้อยบ้านนาเพิ่งปลูกครั้งแรกก็ได้ผลเลยค่ะ ถ้าใครอยากปลูกลองปลูกดูนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่ผู้เฒ่าผู้แก่ชอบกินค่ะ ที่บ้านสาวน้อยบ้านนา แม่และยาย ทุกคนชอบกินหมดเลยค่ะ มีคนเก็บของป่ามาขายก็ได้ราคาดีไม่น้อยค่ะ ถ้าเราปลูกเองแล้วได้แบบนี้ก็น่าสนนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของอาชีพใหม่ค่ะ FC เกษตรต้องไม่พลาดนะคะ ปลูกง่ายจริงค่ะ เห็นผลเร็วด้วย ดูสิคะ ที่บ้านสาวน้อยบ้านนา ลูกดกเลย ถ้าใครสนใจสอบถามได้นะคะ พอเราปลูกครั้งแรกก็ได้ผลค่ะ อยากมาแชร์ประสบการณ์ ว่าน้องผักสาบเนี่ยปลูกง่ายจริงค่ะ แต่กิ่งก้านสาขาได้เร็วมาก นี่ขนาดพื้นที่แห้งแล้งนะคะเนี่ย มาดูลำต้นของน้องสิคะ ต้นน้องก็โตเร็วค่ะ มีอยู่ต้นเดียวขยายเป็นพุ่มใหญ่เลย ปลูกได้ประมาณ 5-6 เดือนเองค่ะ ถ้าใครสนใจถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ